สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็จะมาถ่ายเขาเรียกว่าอะไร ถ่ายภาพบรรยากาศ วันนี้เป็นการเปิดโชว์วันที่2รอบที่2นะคะ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรยังไงบ้าง รู้สึกว่าหน้าวันนี้จะสวยกว่าเมื่อวานนะคะ คนนี้คนแรกเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพมค่ะวิทยาการปี3
ชื่อ การคนนี้ล่ะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ
เฮ้ยช้าช้า
มาก
ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้ มี
สวัสดีค่ะ ชื่อหมีค่ะคณะแพทย์ปี3ค่ะ
ข้างหลังแบบว่าเซลฟี่กันอยู่ แล้วก็มาถ่ายแล้วก็มาดูนะคะ ใครเซลฟี่กันอยู่
Yeah. Young Money. Nicki Minaj. Justin.
Show you off. Tonight I wanna show you off. What you got, a billion could've never bought. We're gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you when the music makes you move. Baby, do it like you do. 'Cause
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่หลังกองละครม่านมอดินแดงนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะแสดงรอบแรก ของรอบนัก สวัสดีค่ะ นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศระหว่าง
เราต้องมุมสูง เยอะมากเยอะมาก ชับปุย เชื่อว่ากลุ่มนี้เป็นนักแสดงนะคะ ไม่ใช่ลิงที่ไหนนะคะ ไปดูทางนู้นทางนู้นทางนู้นก็เซลฟี่กันอยู่นะคะ
และจุลมานี่เพิ่นก็เป็นคนเก่งคนดี
เจ้าเยาเว่าหลายแก้วดาลิกา
เจ้าอย่าว่าวหลายอากิระ
และสุมาไลก็เป็นคนดีคนงามคนสวย
เย้
ตายแล้ว
ฉันชื่อราชนีนุชค่ะ
ชื่อสักุณาค่ะ
คุณนาค่ะ
เป็นหมู่มวลไม่มีชื่อครับมโนชื่อตัวเองได้ไหม
ได้ค่ะได้
ชื่ออะไรดี
เป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อยนะคะ
ไหนไหนไหนเปิดดูดี อันนี้ก็เซลฟี่อีกแล้วนะคะ จ้าเอ๋เซลฟี่ตลอดเลยก็อยากเซลฟี่ด้วยนะ
จนถึงสุดท้ายนี้นะครับ รับรองว่ากระแสตอบรับของละครเวทีของเราดีแน่ๆนะครับ ติดตามชมกับละครเวทีม่านมอญอินแดงในชุดเวียงจันทน์เวียงใจ The Musical
บ๊ายบาย
Hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad. And you should know that I missed you so, so bad.
Spirit of Marilyn calling me audibly, bawling. She said that she would never leave. Continue to telling me to come with her underneath my comforter. And she brought a dog with her.
อร่อยไหม อร่อยมากเขาวอร์มเสียงกันอยู่นู่น มีเซลฟี่ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีโซเชียลแชมก็ไม่มีอะไรมาก
She got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the cloud and she's not backing down.